แล้วลูก
วันที่หนึ่งกุมภา
วันนี้วันที่หนึ่งกุมภา เราไปเลือกตั้ง เลือกตั้งไอ้ อะไรไม่รู้อะ เกี่ยวกับเทศบาลนี่แหละมาละ แล้วก็เลยมาต่อสวนญี่ปุ่นเขาเปิดวันนี้พอดีเนี่ย สวยมากเลยอะ เนี่ยคือสวนญี่ปุ่นเนาะ แต่มันแดด แดดร้อนมากเลย แต่พอดีเราใส่หมวกก็ไม่เป็นไร โอ้แต่วันปีนี้มีไม่เยอะเนี่ยลูก
อืมใช่ปีนี้เขาเขาทำแค่ โซนแปลง ต้นดอกทานตะวัน
ปีนี้มีไม่เยอะ
ใช่
มีแต่ดอกทานตะวัน
แคบเลย
ไม่รู้ จะมีดอกกุหลาบขายเปล่า แต่ก่อนเขาจะมีกิ่งพันธุ์ดอกกุหลาบดอก ดอกพันธุ์ญี่ปุ่นมีขายด้วยเลย ไม่รู้ว่า ปีนี้จะมีเปล่า ให้เข้าเปล่าก็ไม่รู้นะ อ๋อ เขาไม่ได้ให้เข้านี่นั่นไง ทุกทีมันจะเข้าตรงนั้น ก็มีสวนสวยอยู่นะ สวนเล็กๆตรงนี้ ตรงนี้ก็สวยอยู่ <laughs> นี่ข้างหลังเราเนี่ย ก็สวยอยู่ สวยไม่มาก ตรงนั้นก็สวย ตรงสระ นี่ก็สวย ดอกไม้สวย เขาไม่มีจัดงานทุกทีเขาจะมีขายของด้วยนะ นี่ก็ไม่มี สระน้ำ ดอกมาตรงนั้นก็สวยดีนะเนี่ย นี่ก็สวย โอ้ สวยสวยอยู่ ตรงนี้ไม่ร้อนดิ เดินไปตรงนั้น นั่นไงแต่ก่อนตรงนั้น ตรงนั้นเขาขายว่าจะมาซื้อกิ่งพันธุ์ ดอกไม้ญี่ปุ่นนี่เขาไม่มีขายอะไรแล้ว สวยมากยังกับดอกไม้ ดอกไม้พลาสติกเลย นี่ก็สวยสวยนี่ต้นอะไรเนาะ กินได้ไหมเนี่ย เคยเห็นลายสวนแล้วนะ สวนญี่ปุ่นนี่ เป็นลูกอะไรวะ <laughs> มาดูสวนดอกไม้แต่กลับมาชมผลไม้ ตลก แดดเปรี้ยงดิ มาทางนี้ดีกว่า อันนี้มันเป็นหญ้าเนี่ยเอามาปลูกทำไมเนี่ย เนี่ยนี่คือหญ้าเนี่ย อ๋อ ตรงนั้นสวยดีนะดอกอะไรฮะ ไม่รู้ดอกอะไรแต่จะเดินไปหน่อย ไปดูดอกอะไร ดอกอะไรวะแดดร้อน นี่เป็นซุ้มอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเดินลอดข้างใต้ข้างในนะ อ๋อนะเศรษฐกิจมันซบเซาเนาะ เขาก็เลยไม่เปิด ขายเปิดให้ชมอะไรเลย เปิดเฉยๆ แต่ว่าไม่มีอะไรขาย ทุกที่ยังมีผลไม้นะ มีไอ้ฟักทองนะ เนี่ยฟักทองของสวนญี่ปุ่น ฟักทองญี่ปุ่นอะไรขายเงี้ย มันเป็นซุ้มอะไรวะเนี่ย ไปทางนี้ดีกว่า สวยมากเลยอะ อ๋อ มันคืออะไรวะเนี่ย เนี่ย อันนี้เหยียบได้ไหม เหยียบได้ไหมคะ โอ้โหดอกอะไรเนี่ย แปดนาทีแล้ว